สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ ผมก็จะขอเชิญท้าวทัตรัตน์มหาราช ซึ่งปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา หรือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งมาพูดคุยถึงกรรมดีของบักพวย และอีกท่านหนึ่ง ที่เราจะขาดเสียไม่ได้เลยคือ ท่านยมบาล จะมาพูดถึงผลกรรมของบักพวยด้วยเช่นกัน ขอเชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้เลยครับ กราบสวัสดีครับท้าวทัตรัตน์มหาราช กราบสวัสดีครับท่านยม ผมขอถามท่านยมก่อนนะครับว่าบันทึกกรรมของบักพวยในบัญชีหนังหมาเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับ
กรรมแรก คือกรรมจากการฆ่า บาปกรรมนั้นจะส่งผลถึงตัวผู้ฆ่า ที่จะต้องได้รับผลร้าย ประสบกับความลำบากเดือดร้อน เจอความพิบัติ อุปัตถวันตรายต่างๆ โรคภัยเบียดเบียน สูญเสีย หรือพลัดพรากจากคนที่เป็นที่รัก และทำให้อายุสั้นตายก่อนวัยอันสมควร กรรมสองคือกรรมจากการโกหกหลอกลวง จะต้องตกนรกสามภูมิ เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตอสุรกาย กล่าวโทษวาจาไม่มีคนเชื่อถือ คำพูดไม่มีคนยอมรับ ปากแหว่งโดยกำเนิด กินปากเหม็น กินตัวแรง รักษาไม่มีวันหาย
โอ้โห บักพวยเอ้ยมึงเตรียมตัวรับกรรมได้เลย
ส่วนกรรมที่สามนั้น คือ กรรมจากการเนรคุณ หากถึงขั้นเนรคุณแล้ว จะต้องโทษหนัก ทำอะไร ต่อให้เจริญแค่ไหน ก็จะกลับมาตกต่ำอย่างไม่คาดฝัน
อือหือ ผมนี่อยากเห็นบักพวยมันได้รับผลกรรมไวๆจังเลยครับท่านโยม อืมท่านท้าวทัตรัตน์ครับ แล้วที่บักพวยมันรับบริจาคเพื่อไปทำบุญทอดกฐินล่ะครับจะส่งผลอะไรกับตัวมันบ้างครับ
อืม ก็ต้องแยกก่อนนะ ว่าบุญกับทานเนี่ยมันต่างกันอย่างไร บุญ คือการชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ละความโลภความโกรธความหลง ละซึ่งกิเลสทั้งหลาย อืม ส่วนทานนั้น คือการให้การเสียสละ การแบ่งปันให้ผู้อื่นโดยไม่หวังผล การที่เปิดรับบริจาคเพื่อมาทำบุญ ผู้ที่เปิดรับบริจาคก็จะได้เป็นแค่สื่อกลางเชื่อมต่อ ระหว่างผู้บริจาคและผู้ที่ได้รับบริจาค เพราะเหตุนี้กรรมดีจะตกอยู่ที่ผู้บริจาคทั้งสิ้น
แล้วแบบนี้กรรมดีสามารถลบล้างผลกรรมที่มันทำไว้ได้ไหมครับ
ผลกรรมที่มันทำนั้นหนักหนาเกินไป ไม่สามารถลบล้างได้ มันจะต้องชดใช้กรรมบนโลกมนุษย์จนถึงวาระสุดท้าย จากนั้นข้าก็จะนำดวงวิญญาณมันไปลงโทษยังขุมนรกตามผลกรรมที่มันได้ทำเอาไว้เอง
อืมได้ยินแบบนี้ก็สะใจครับ ที่ได้รู้ว่ามันจะได้รับผลกรรมเช่นไร ถ้างั้นผมขอกราบขอบคุณท่านทั้งสองมากนะครับ ที่มาให้คำปรึกษา กราบสวัสดีนะครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ สวัสดีครับ